สายลุย บุกป่า ฝ่าดง แวะคุยกับมงต้องคันนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เอพามาพบกับพี่ใหญ่ใจถึงของเรานะครับ กับเจ้า Jeep Gladiator Rubicon คันนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าสำหรับคันนี้นะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ วี หก ขนาด สามพันหกร้อย ซีซี ทำแรงม้าได้สูงสุดถึง สองร้อยแปดสิบห้า แรงม้ากันเลย เดี๋ยวมาชมกันดีกว่าว่าเขามีออปชันอะไรกันบ้างครับ มาดูกันในส่วนของกระจังหน้ากันก่อนเลย กระจังหน้ามาแบบบึกบึนเลยนะครับ แล้วก็สำหรับตรงนี้นะครับเขาก็สามารถที่จะเปิดออกมาได้นะครับ
Wow.
แล้วก็เป็นตัวสำหรับลากจูงนะครับ ไฟหน้าไฟหน้าก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี สามารถเปิดปิดให้อัตโนมัติได้เลยนะครับ มาดูกันในส่วนของล้อกันดีกว่า ล้อของเขาก็คือมีขอบขนาด สิบเจ็ด นิ้วเลย แล้วก็ยางอันนี้แบบเดิมๆเลยนะครับ ดอกยางอะไรยังคงสภาพเดิมอยู่เหมือนเดิมอย่างกับป้ายแดงเลยนะครับ เดี๋ยวเอ๊พามาดูเลย นี่ไม่ธรรมดานะครับ มาพร้อมกับชุดแต่งโช้คของ Fox ด้วยนะครับ ส่วนด้านข้างอันนี้สัญลักษณ์ Jeep Gladiator ของเขานะครับ กระจกด้านข้างมีไฟเลี้ยวตรงนี้ด้วยนะครับสำหรับประตูของเขาประตูของเขาทั้งสี่บานนะครับ สามารถที่จะถอดออกได้เลยแบบสายลุยจริงๆเลยนะครับ แล้วก็ไม่เพียงแค่นั้นกระจกด้านหน้าของเขาสามารถที่จะปลดล็อกและเปิดออกมาได้ด้วย โดยที่เวลาใช้งานก็คือให้ถอดเจ้าตัวที่ปัดกระจกออกก่อน แล้วก็สามารถที่จะพับเปิดออกมาได้แบบนี้เลยนะครับ ไฟท้ายของเขาค่อนข้างที่จะเป็นเอกลักษณ์มากๆเลย ตีโปร่งออกมาเหมือนแบบบังโคลนซุ้มล้อเลยนะครับ แล้วก็ยังมีที่ลากจูงด้านหลังกล้องหลังกระบะด้านท้ายนะครับ ฝาเปิดนะครับ มีแบบว่าซับแรงกระแทกด้วยสำหรับด้านในของเราก็จะเป็นแบบดูสปอร์ตดูดันภายในสีดำแล้วก็ตัดดำแดงสำหรับเบาะเป็นด้ายแดงนะเบาะดำด้ายแดงแล้วก็มีสัญลักษณ์ Rubicon ตรงนี้ด้วยพวงมาลัยก็จะเป็นแบบ multifunction เลยนะครับมีปุ่มใช้งานต่างๆแอร์ของเขาก็คือแยกอิสระระหว่างผู้นั่งแล้วก็ผู้ขับขี่นะครับอันนี้คือปรับอุ่นร้อนได้ด้วยนะครับและก็นี่เลยยังมี diff lock ไฟฟ้าให้ด้วยนะครับสำหรับหลังคาของเขานะครับก็สามารถถอดออกได้ทั้งหมดเลยเป็นสี่ชิ้นด้วยกันนะครับเนื่องจากที่ว่าเราต้องถอดประตูออกได้แล้วก็หลังคาออกได้เขาก็จะมีลำโพงอยู่ที่โครงโครงเหล็กตรงนี้เลยนะครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับพี่ใหญ่ของเราคันนี้นะครับสำหรับคันนี้เป็นปี
Okay.
สองพันยี่สิบ นะครับจดทะเบียน สองพันยี่สิบเอ็ด มาพร้อมกับไมล์เพียงแค่ สี่พัน กว่าโลเท่านั้นเอง ราคาออกห้างป้ายแดงของเขานะครับขายอยู่ที่ ห้าล้านห้าแสนกว่าบาทนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้เป็นมือสองแล้วนะครับก็เราขายเพียง สี่ล้านสี่แสนแปดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยเรียกว่าหายไปเป็นล้านเลยนะครับไมล์เพียงแค่ สี่พัน กว่าโลอย่างนี้ ถ้าใครสนใจนะครับสามารถ walk in หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามได้เลยที่โชว์รูม Big Apple Car ของเรานะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วขอบคุณครับสวัสดีครับ